ประเด็นว่าด้วยเรื่องการเลือกสวที่มีข้อกล่าวหาว่ามีโพยมีการฮั้วในการเลือกสวและได้มาซึ่งสว200 คนสำรองอีก100 คน กำลังเดินเข้าไปสู่โหมดสุดท้ายครับ เขาบอกว่าเป็น killing zone งวดสุดท้ายเหลือเพียงแค่8 ถึง 10 คนเท่านั้นนะ หลังจากนี้ไปคนที่ถูกหมายเรียก จะต้องเดินเข้าไปสู่โหมดคดีความครับ
ตอนนี้ยอดรวม6ล็อตเนี่ยนะ142
<laughs> คุณใบ้หวยอีกแล้ว
142และถ้าดูจากหลักฐานที่ DSI และกกต.มีอยู่เนี่ย142มาแล้วเนี่ยยังขาดอีก <laughs> ประมาณ 8 ถึง 10 คนและ ที่ขาดนี่แหละน่าสนใจที่สุดเพราะคือหัวกะทิ
เสียว
ที่ขาด 8 ถึง 10 คนคือหัวกะทิของเรื่องทั้งหมด <laughs> นะซึ่งจะเกิดขึ้นในล็อตที่7ล็อตสุดท้ายหรือไม่มันเกี่ยวข้องกับภาพ โอ้เรื่องสถานการณ์การเมืองเรื่องปรับครม.เกี่ยวกันหมดฮะเพราะ8 ถึง 10 คนสุดท้ายเนี่ยรายชื่อบิ๊กทั้งนั้น
นี่คุณไปดูนะล็อตแรก
ครับ
ออกมาชุดเดียวปั้งตัวใหญ่ทั้งนั้นตัวตึงหมดเลยพรึบ
55 คือตึงฝั่งสวประธานวุฒิรองประธานวุฒิแต่ล็อตที่ยังไม่ออกนี่
ใช่ ใช่
มันไม่ใช่สวสิ
ล็อตต่อมาก็เป็นคนที่เป็นมือพลีชีพล็อตต่อมาก็เกี่ยวพันกับบรรดานักการเมืองบางคนล็อตต่อมาก็เกี่ยวพันกับหลายหลายคนและล็อตสุดท้ายล็อตที่6เกี่ยวพันกับมือปฏิบัติการครับ
ใช่ ไอ้นี่ มือปฏิบัติการนะไอ้ล็อตที่ 7เนี่ยมือสั่งการ
แล้วรอบสุดท้ายดิ
<laughs> แต่นี่ล็อตคือปฏิบัติการ
ปฏิบัติการครับสุดท้าย8 ถึง 10 คนจะออกเป็นมือสั่งการและมือทำจริงๆครับ ถามว่าทำไมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ คดีฮั้วสวทั้งหมดที่มีการดำเนินการกันรอบนี้
ครับ
รอบที่6ล็อกตัวไปถึงสสรครับ
ใช่ไหม
โอ้โห ตัวกลางฮั้วระดับชาติครับรอบนี้เปิดชื่อออกมาเปรี้ยงเดียว
ใช่ไหม
ตกใจกันทั้งบางครับและกรณีนี้เขาบอกว่าสสรเป็นมือประสานครับ
ครับ
และเป็นมือสั่งการครับและเป็นมือเลือกคนไปทำครับ
และที่สำคัญคือสสรเชื่อมโยงกับนฮะ เชื่อมโยงชัดเจนเลยแต่
ถูก
นยังไม่ออกฮะ
เดี๋ยวค่อยออกตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาในล็อตที่6เป็นมือปฏิบัติการตัวใหญ่3คนครับ
ครับคนแรก
1สุขสำรวยวันธนียกุล ตกใจกันทั้งบางท่านเป็นสสนะเป็นสสพรรคภูมิใจไทยเขต 1อำนาจเจริญ
ครับ ที่วิวาทะกับคุณกุสุมาวตีใช่ไหม
ใช่กุสุมาวตี
ครับ
คนต่อมาตกใจครับ
โอ้โหนี่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
พี่ชัยชมพูพลสสสุราษฎร์ธานีเขต6พรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยอีกแล้วครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีข้อ เบิกปากพยานว่าทสของพี่ชัยนี่แหละเป็นคนไปดำเนินการเรื่องเงินเรื่องทองครับ
ครับ แต่ที่ไหนได้ตรงนี้เลยเหรอ
ปุ้ง และสดสดร้อนๆอีกคนหนึ่งที่โดนกล่องดวงใจเลย
ครับ
รัตนาบ่อถ้ำครับ รัตนาคนอื่นไม่รู้จักครับแต่ทั้งพรรคภูมิเอางี้แล้วกันรู้จักเจ๊น้อยหมดเลยอะ
เจ๊น้อยนะเจ๊น้อยนะนี่เจ๊น้อย
ตกใจเลยครับ มือปฏิบัติการตัวใหญ่รอบนี้
ครับ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาครับ
นี่คือรายชื่อทั้ง15ซึ่งเป็นล็อตที่6
คือดูคนอื่นนะพี่วี
นี่ล็อตนี้เขา
ไม่ค่อยรู้จักหรอก
ล็อตนี้เขาไม่ค่อยใส่นามสกุลมาเขาแบ่งแต่ชื่อเลย
ผมมีนามสกุลหมดทุกคนแหละครับ ผมมีนามสกุลหมดทุกคนทั้ง15คนนี่แหละ
นี่
คนอื่นไม่รู้จักครับยานีอีก
ยานีเนี่ย
ยานีนี่สจฝน ผมจำได้นะเนี่ยคุณดูดิ
ครับ
นี่
เนี่ย
ลุงรัติการเนี่ยก็ใครคุณรู้ป่ะ
นี่ ครับ
เพิ่งถูกตั้งให้ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะ
ก็นั่นไง
โอ้โห
นี่คือ15คนล็อตที่6
นี่ล็อตที่6เขาบอกกันว่าพอล็อตนี้ปุ๊บ7พระภูมิสีน้ำเงินสถานสะเทือนหมดเลย
เพราะมันหมดแล้วครับ ล็อตต่อไปเนี่ยถึงเหล่านี้แล้วฮะ ถ้าไม่ถึงเหล่านี้แสดงว่านอกจากฮั้วสวแล้วเนี่ยเป็นการฮั้วการเมืองระดับประเทศแล้วฮะ
คุณดูนะ
คือฮั้วของจริงแล้วถ้าไม่ถึงเนี่ย
ใช่ ถ้าไม่ถึงเนี่ยยุ่งเลยครับตอนนี้เขาบอกว่าพระภูมิที่
มันต้องถึงเนี่ยฮะ
สีน้ำเงินนะ1นายนอ2นายนอหนู
นอนหนู
3นายทอจอ
พี่โอครับคุณบอกชื่อจริงเลย
ที่นายลูกเทพ ต่อมาคือ เจ๊น้อย
เจ๊น้อย
และพอสำเภาท่านรองครับ คนเหล่านี้กำลังสะดุ้งสะเทือนจากการเรียกแจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
ของกกต.ทุกคนพี่วีและรอบนี้ถ้าไปดูในรายละเอียดนะจะพบอย่างนี้ กลุ่มคนที่ถูกข้อกล่าวหาเนี่ยพัวพันกับใครบ้าง
กลุ่มแรกเลยกลุ่มอำนาจเจริญ
พัวพันกับอำนาจเจริญ
ครับ
ใครบ้างสุขสำรวยวันธนียกุลอันนี้จากข้อมูลจากกกต.นะ
ครับ
คัมภีร์ฉายแสง นี่เจ้าของร้าน
ครับ
ยานีสีฟ้าหรือสจฝน
สจ. ผล
กลุ่มสิงห์บุรีลุงรัติการโพไกล
กลุ่มสิงห์บุรี
เครือข่ายสวใครพี่ ชีวภาพชีวธรรมน่าจะตอบได้
กลุ่มพัวพันการเลือกสวสุราษฎร์ธานีโอ้
สุนิเชษฐ์สุพัฒน์แก้ว
นี่เครือข่ายตรง
นิสิตาหมันชัย
ก็สุราษฎร์ธานีและ
และพี่ชัยชมพูพลครับ
นี่สสเลย ราชบุรี
ชัยวิทย์บัวงามครับ
โอ้นี่ตรงมาก
นี่เป็นประธานสภาเกษตรกรจังหวัดราชบุรี
หนองคาย
หนองคาย
เครือข่ายเกษตรกรสถาปนิก
และก็เครือข่ายเกษตรกรสถาปนิกตกใจกันทั้งบางครับ
นี่รายชื่อเลย
ภูวัสโรดมแสงแก้ว
แสงแก้ว
สามอางแก้วประดับ วรพจน์ตั้งพันเพียรสถาปนิกใหญ่ในกทมเลยนะคุณ
ถูกต้องครับ
กลุ่มลำพูน
ลำพูน
อาทรโยธา
โอ้โหนี่
นี่คือเครือข่ายทั้งหมดครับ
ครับ
และรอบนี้มือทำงานน่ะตกใจกันทั่วหน้าแล้วพี่วี
นี่ที่บอกเมื่อกี้ยานีสีฟ้าไงที่บอกเมื่อกี้
คุณไม่รู้จักใช่ไหม
<laughs> นี่ไง
นี่ภูมิใจไทยอำนาจเลย
<laughs> นี่
สจฝน
ใช่
คดีฮั้วสวถามว่าแล้วล็อตสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเขาว่ากันว่าตอนนี้พี่วีได้ยินไหม
ได้ยิน
ว่าคณะกรรมการกกตเนี่ยละส่ำหมดเลย
ละสัมตอนนี้ละสัมทั้งประธานกกต.มีข่าวกดดันก่อนหน้านี้ว่าถูกกดดันให้ลาออก เลขาธิการกลต.ก็ถูกกดดัน
กกต.
กกต.ก็ถูกกดดันเหมือนกันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฮั้วไหม วันนี้จริงทั้งคู่เนี่ยพอดีครบรอบเท่าไหร่27 ปีใช่ไหม
ครับ
ของกกต.เนี่ยออกมาแบบยืนยันทั้งคู่
ว่า
แต่ถามว่าท่านประธานกดดันไหมกดดันเพราะอะไรเพราะถ้าจะฟ้องศาลเนี่ยคนที่เซ็นเนี่ยก็คือท่านประธานกกต.เนี่ยเป็นคนเซ็น
กดดันครับ ครับใช่
กดดันทั้งสองฝ่ายไหมฝ่ายที่ต้องการให้ฟ้องก็กดดันฝ่ายที่ไม่ต้องการให้ฟ้องก็กดดัน
ก็กดดัน
เพราะไม่แปลกฮะจะมีกระแสข่าวว่าท่านจะลาออกเนี่ย คือไม่แปลกเลย
<laughs> ไม่มีใครถือเผือกร้อนครับ
ครับ
โหมด Killing Zone ว่าด้วยคดีฮั้วสวยังไม่จบครับตัวการใหญ่และเป็นมือสั่งการให้ลงมือทำ กำลังลุ้นระทึกกันในฤทัยอย่างยิ่ง
ล็อตที่ 7 ถ้าออกมานั่นคือตัวการตัวหลักสำคัญของเรื่องทั้งหมดในการฮั้วสวถ้าล็อตที่ 7 รายชื่อดังกล่าวเหล่านั้นไม่ออกมานั่นคือการฮั้วระดับชาตินะฮะ